ครับสวัสดีครับผมยาจากสวนทุเรียนลุงถานะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหมอนทองครับ ในคลิปวันนี้ก็จะมานำเสนอหมอนทองครับ2 ปีหน่อยๆครับ หมอนทองต้นนี้100 กว่าบาทครับ150 บาทครับซื้อมาต้นเล็กๆครับ ดูตอนนี้ครับ ใบ กิ่งก้านสาขาครับ อันนี้เป็นฝั่งที่ไม่โดนลม นะครับ ดูฝั่งที่โดนลม หมอนทองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งที่โดนลมหายไปเลยครับ นี่ครับ แต่ก็ยังมีแตกใหม่ๆมาครับลำต้นใหญ่มาก นะครับ นี่ก็จะเป็นตะข่ายครับกัน แมงที่จะมา กัดกินกิ่ง ทุเรียนนะครับ ลูกหลอดยาวก็สามารถ กันได้ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากัดครับ ต้นก็ยัง ปกติ นะครับ อันนี้เรา ปลูกปอเทืองนะครับ ล้อมรอบ ปอเทืองก็ดีที่ว่า เวลาเรา นานๆไปกลัวดินแน่นนะฮะเราก็ใช้ปอเทืองนะครับช่วยให้รากมัน ชอนชัยลงไปในดินนะครับ และตัวปอเทืองเองครับก็จะ สร้างไนโตรเจนนะครับ มี ไนโตรเจนให้กับต้นไม้ นะครับ อีกทีหนึ่ง พอ ปอเทืองถึงอายุนะครับเป็น เม็ดอย่างนี้แหละ นะครับ เราก็ตัด แล้วก็เอามาคลุมโคลนนะครับ คลุมโคลนให้เป็นปุ๋ย ให้กับทุเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ดูสภาพโดยรวม นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับ หัวน้ำก็มี2หัวครับ เป็น2หัว จะเป็นหัวแบบนี้ ก็โตได้ครับหมอนทอง ในภาคอีสาน ใบก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ตัดกิ่งมาครับ ตัดกิ่งแต่งกิ่ง เพราะว่า มีหลายรอบเลย <laughs> รอบแรกกิ่งขึ้นมามันแข่งกับยอดแล้วก็ตัดครับ ตัดแล้วก็ออกมาใหม่ แล้วก็ตัดอีก <laughs> ตัดอีกแล้วก็ออกมาตรงนี้ครับ นี่ครับให้มันออกมาข้างนอก ไม่แข่งกับกิ่ง นี้มันโดนปุ๋ยโดนอะไรไปมันก็จะเป็นไงฮะย้วยยืดยาว แล้วพักหนึ่งมันก็จะแข็งครับแข็งแล้วมันก็จะชี้ออกด้านข้างอย่างนี้ ไหนมันก็จะเป็น ทรงพุ่มมันก็จะใหญ่ขึ้นครับ ตรงกลางแขนออก ยอดก็กำลังพุ่งครับ นี่ก็จะ2 เมตรกว่าครับ2 เมตรจะ3 เมตรนะมั้งฮะ2 ปีกว่าครับ นี่ก็จะเป็น แตงโมครับ ใช้ระบบน้ำหยด แตงโมก็ รายได้ดีครับขายได้ ปกติเราจะปลูกแค่ช่วงปีใหม่ครับ ช่วงหน้าหนาว แตงโมก็จะเจริญเติบโตได้ดี นะครับหน้าแล้งก็ มีปัญหาครับ ปลูกไม่ค่อยได้ แต่ปีนี้เราลองดูครับ เราลองดูปลูกหลายโซนนะปลูกแซมทุเรียนอันนี้ ระยะห่างประมาณเป็น10 เมตรเลยครับ10 เมตรกว่า ทีแรกกะจะไม่ปลูกอะไรครับผมก็จะให้มันแปลงนี้มันห่างกับแปลงนู้นนะครับ โซนนี้ก็ประมาณ20 กว่าต้นนะ โซนนู้นก็30 กว่าต้น ทุเรียน นี่ก็จะเป็นแตงโมนะครับ ปีใหม่นี้เก็บผลผลิตไปแล้ว อันนี้ปลูกอีกรอบหนึ่งครับ รอบที่2ครับ เป็นระบบน้ำหยด เดี๋ยวพามาดู กบพิกุลนะกบพิกุลจากสวนตะก้านนะซื้อมาจากนนท์ไปรับมาจากนนทบุรีครับอันนี้เป็นทองหลางน้ำ ข้างในก็จะเป็นกบพิกุล ทุเรียนพันธุ์กบพิกุลอันนี้ก็ปี กว่า อันนี้เรา ตัดกิ่งด้านล่างออกหมดเลยครับเพราะว่ามันโตไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับ ก็เริ่มโตแล้ว มี ทองหลางน้ำช่วยนะครับ พรดิน จะไปดู นี่ก็แตงโมนะ ทำปลูกแซม กบพิกุล ทองหลาง นี่ก็มี ยอดโผล่มาเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาครับด้านบน ผมกะว่าจะเปิดโล่งข้างล่างสูงไว้ครับแล้วข้างบนนี้โตขึ้นไป ครับเราต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง นะครับสำหรับกบพิกุล ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ